วิธีเก็บเงินยังไงให้รวย <laughs> เก็บยังไงยิ่งเก็บยิ่งมั่งคั่งเนี่ยครับเริ่มเท่าไหร่ก็ได้ อาจารย์ อยากเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณและความมั่งคั่ง ให้มากขึ้น ให้ลึกกว่าเดิมมาเจอกันในวันที่ 29 มกราคมนี้ครับ อาเธอร์จะสอนสดนะครับเรื่องของ วิชา 17 คีย์ลับนี่ครับ ขึ้นได้ไหมอ๋อขึ้นแล้วนี่นะครับ 17 คีย์ลับ ทางลัดร้อยล้าน จริงๆแล้วมันจะตามด้วยคำว่าด้วยจิตวิญญาณ จะไปบอกคีย์ลับ ของการสร้างความมั่งคั่งครับ ของการเปลี่ยนชีวิตนะครับ 17 คีย์ลับนี้ที่ใช้มาประมาณพันปี ก็ยังใช้ได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ครับ จะไปให้คีย์ลับทุกคนตอนนี้ครับ และจะพาทุกคนไปใช้เรื่องของจิตวิญญาณเชื่อมโยงกับ ความมั่งคั่งได้อย่างไร พาทุกคนไปจูนจิตในระดับที่ลึกซึ้งมากกว่าเดิมเข้าไปอีก มากกว่านั้นคุณจะได้รู้ 17 คีย์นี้ครับ 17 คีย์นี้ใช้เรื่องของอะไรได้บ้างอาจารย์ การเงินความสัมพันธ์ความรักการเปลี่ยนชีวิต การเปลี่ยนชีวิตใหม่ จะให้ทุกคนทั้งหมดที่อยู่ใน 17 คีย์ลับนี้ครับ หนึ่งในคีย์นั้น ที่สอนวันนี้ก็มีอยู่ในนี้ด้วยครับ <laughs> แล้วที่เหลือเราจะได้ไปเรียนรู้กันนะครับ Bonus ที่จะให้เนี่ยนะครับ จะให้ทุกคนในเรื่องของเสียงสั่งจิต นะครับกับความมั่งคั่งเนี่ยจะมีเสียงให้คลิปเสียงให้นะครับ มีคลิปเสียงจะมีกลุ่มไว้พูดคุยกันให้นะครับพูดคุยกันแบบใกล้ชิดนะครับกับกลุ่มที่เรียนรู้ในวิชา 17 คีย์ลับนี้นะครับ วิธีเก็บเงินยังไงให้รวย <laughs> เก็บยังไงยิ่งเก็บยิ่งมั่งคั่งเนี่ยครับเริ่มเท่าไหร่ก็ได้ วิธีสั่งจิตเปิดขุมทรัพย์นะครับ เสียงสั่งจิตจะเป็น Bonus ให้เปิดขุมทรัพย์ และเทคนิค NLP สร้างความเชื่อใหม่ เปลี่ยนความเชื่อเก่าในระดับจิตใต้สำนึก อาเธอร์จะพาคุณไปเรียนรู้จิตใต้สำนึกที่มันเป็น เก็บอารมณ์ความรู้สึกของคุณมาหลายภพหลายชาติครับ ว่าคุณติดเรื่องอะไรอยู่ จะใช้เทคนิคของ NLP ไปเจาะจิตใต้สำนึกตรงนั้นแล้วเปลี่ยนมัน นะครับ เปลี่ยนมัน ในทางที่ดีนะทุกคนนะครับ และโปรแกรม 21 วันสร้างแผนการเงินใหม่โอ้ให้กับทุกคนนี่เป็น Bonus นะครับ เรียนรู้ 17 กุญแจลับนะครับ เรียนรู้วิธีการคิดแบบมนุษย์ร้อยล้านนะครับ เปลี่ยนแนวทางการเงินของคุณไปตลอดกาล เชื่อมโยงจิตวิญญาณกับการเงินทำอย่างไรนะครับ วิธีการสร้างเครื่องผลิตเงินให้คุณตลอดเวลา นะครับ จะบอกเทคนิคและวิธีการสร้างเครื่องผลิตเงิน ที่เรียนจบแล้วทำได้เลยนะครับ ทำน้อยแต่ได้มากนะครับทำอย่างไรโดยใช้เรื่องของจิตวิญญาณมาช่วยในการเร่งนะครับ สปีดของเราเร่งความสำเร็จทั้งภายนอกและภายในทุกอย่างจะรวมอยู่ในนี้ครับ เรียน 3 วันเต็มๆนะครับ วันละ 2 วันละ 4 ชั่วโมง เช้า 2 ชั่วโมงอย่างต่ำบ่าย 2 ชั่วโมงอย่างต่ำติดต่อกันประมาณ 3 วันเต็มๆ นะครับท่านจะได้รู้คีย์นี้ไปแล้วเอาไปใช้ได้ทั้งชีวิตอาจารย์อยากเรียนสดนะครับอันนี้วันที่29ที่จะถึงนี้ครับ รอคอเต็ม 19,000 ให้ทุกคนที่ทุกคนต้องการจะเรียนและจะนำไปใช้จริงๆนะครับ 4,900 ครับ 4,900 10 สิทธิ์แรกเท่านั้น หลังจากนั้น จะปรับเป็นรอคอ 9,900 ครับ เพราะวิชานี้ คุณต้องได้ไป แต่ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้ รีบแคปหน้าจอได้ถ้าคุณต้องการเรียนจริงๆนะครับ แล้วส่งไปที่ ID บ้านเขียวซ้ายบนได้ทีมงานจะส่งรายละเอียดให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ โอเคไหม แล้วถามก่อนว่าทีมงานจะแจ้งว่าสิทธิ์ยังเหลืออยู่ไหมนะครับตอนนี้เหลือไม่กี่สิทธิ์แล้วนะครับใกล้จะเต็ม10สิทธิ์แล้วถ้าเต็ม10สิทธิ์ก็ปรับเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะงั้น ถ้าทุกคนต้องการเรียนรีบทักไปถามได้เลยและไปเจอกันที่29นะครับถ้า ทุกคนทีมงานบอกว่าเต็มแล้วก็เต็มแล้วจริงๆนะครับทุกคนถ้าไม่เต็มนั่นคือสิทธิ์ของท่านอยู่คุณมีแก๊ปที่เซฟไปได้ประมาณ 5,000 ที่จะเอาไปทำต่อเรื่องอะไรก็ได้นะครับอาร์เธอร์จะสอนในทั้งวิธีนี้ทั้งหมด โอเคนะทุกคนแล้วไปเจอกันนะครับถ้าเต็มแล้วขอโทษด้วยนะมันเต็มแล้วจริงๆนะทุกคนทักถามก่อนถ้าทุกคนโอนมาก่อนก็โอนเงินคืนเต็มทุกกรณีครับ